ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะครูน้ำ
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะข่าวตำรวจและท่องเที่ยวนะคะ
นี่นะครับ
วันนี้เรามาเจอปรมาจารย์ในด้านสักนะคะ
ทางเราก่อน
อาจารย์ยิ่ง
ยังเตอะ
ยังเตอนี่ชอบชื่อนี้จัง
ครับ
รู้สึกว่าได้ยินข่าวว่าอาจารย์ดังมากในด้านสัก
ก็ไม่ค่อยดังอะไรหรอกครับแต่ว่าคนจะพูดถึงกันบ่อย
แหม ระดับนานาชาติแล้ว
ขอบคุณ ทอมตลอดแต่จริงๆแล้วชื่อติดโผเลยนะคะท่านผู้ชม
ครับ
และที่สำคัญนะคะ อาจารย์ท่านจะมีงานใหญ่เกิดขึ้นในวัยนี้
ครับ
สักนี่สักทุกรูปแบบหรือสักแบบไหนบ้างคะอาจารย์
หมายถึงว่าที่งานหรือว่าตัวผมหรือว่ายังไง
ตัวอาจารย์ด้วยตัวงานด้วย
อ๋อ ถ้าตัวผมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยสักทุกรูปแบบเลยเพราะว่ามันต้องเก่งทุกแบบ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็มาเลือกวิชาที่วิชาหลักเลย ก็จะเป็นงานญี่ปุ่น สายเอเลโตมิ
อ๋อ
แบบเขาเรียกว่าแนวยากูซ่า
ใครอยากเป็นยากุซ่ามาหาอาจารย์นะคะ
ซึ่งเป็นงานที่แบบว่าเป็นเอกอุ เป็นงานที่แบบว่าใครจะสักแนวเนี้ยก็ต้องนึกถึงเรา แต่ว่าพวกภาพ realistic portrait งาน
เป็นเอกลักษณ์
tribal ก็คือสักกันหมดแล้ว
ต่างชาตินี่มาสักเยอะมากเลยค่ะได้ยินข่าวว่าเยอะมากนะคะ
เยอะครับ เยอะครับ
ครูน้ำเป็นไงคะ ผลงานสักของอาจารย์
โอ้ระดับปรมาจารย์เลยค่ะยกให้เลยค่ะ
โอ้ยเยอะ
ถ้าครูน้ำ
ยกให้เลย
ขอบคุณมาก
พูดอย่างนี้แสดงว่า จริงค่ะ
ครับ
เพราะว่าครูน้ำนี่จะไม่ค่อยถ้าไม่สวยจริงไม่ชมคน
โอ้ยอันนี้ต้องระดับปรมาจารย์เลยค่ะ
นะ
แล้วก็จะมีงานประกวดลายสักที่กรุงเทพครับ
วันไหนคะอาจารย์ฝากงานได้เลยนะคะ
15-16 มีนาคมครับ
15-16 มีนาคมนะคะ
ห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น 5 ครับ
อ๋อ
BCC Hall เป็นงาน international นานาชาติรวมหมดเลยมาช่างกันทั่วโลกเลย แล้วก็
อลังการ
มีการรับสักในงานด้วย แล้วก็มีการประกวดในงานด้วยแล้วก็มีโชว์ต่างๆมากมายในงานโชว์ที่แบบว่า โชว์นำเข้าจากต่างประเทศเลยครับ
โอ้อันนี้เป็นงานระดับโลกเลยนะคะแบบนี้
สนุกมาก
ก็
เรียกว่าระดับโลกนะคะแบบนี้
คล้ายๆครับ คล้ายๆก็ช่างมาจากทั่วโลก
ไม่คล้ายหรอกค่ะชัดเจนเลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนักข่าวการันตีให้เองว่าระดับโลกนะคะ
ใครอยากไปเที่ยวงานนะคะงานสักที่แบบยิ่งใหญ่นะคะต้องไปงานเอ็กโปเลยนะคะงาน
ค่ะ
ครับ
ของอาจารย์ยิ่งนะคะจัดเดือนมีนาคม
ครับ
2 ปีครั้งหรือว่า1 ปีครั้งคะอาจารย์
ที่ก่อนเนี่ย1 ปีครั้งแล้วตอนหลังมาก็2 ปีครั้ง
ค่ะ
หลังจากโควิดเนี่ยปี63ล่าสุดแล้วก็มา 66แล้วก็มา 68เพราะผมจัดงานมาทั้งหมด20
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปีแล้วครับตั้งแต่ปี 2547 ที่ห้าง MBK Center
ก็เป็นคนผลักดันในการประกวดงานสักรุ่นแรกๆของ
ค่ะ
ครับ
เมืองไทยเลยค่ะเพื่อที่ว่าเราจะได้ดันงานดันช่างของเราให้ขึ้นไปติดในอันดับนะคะแล้วก็ยกระดับงานสัก
ค่ะ
แล้วก็จะพาพวก เพื่อนๆพี่น้องช่างสักในเมืองไทยเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศด้วยไปสักกันไปเปิดบูธกัน
ได้ช่างบางคนได้เปิดตัวจากบางคนอาจจะไม่ได้รู้ว่า
เป็นไงบ้างฮะมีโชว์ของเรา
ไม่ได้รู้เลยว่า
หนักใจไหมฮะ
สักเนี่ยจริงๆแล้วเรียนยากได้ซ้ำ
หนักใจ ใกล้ยังนะใกล้ยัง
เรียนยากมากเลย
ก็ยากครับแต่ว่ามันไม่ยากเกินความ
ใกล้แล้วนะฮะใกล้ได้สี่ท่านสุดท้ายแล้วนะครับ
พยายาม แล้วรอยสักเนี่ยมันสามารถถ้าทำดีๆเนี่ย
ส่วนเลี้ยวของเราก็
มันสามารถเอามาทำเลี้ยงชีพได้
ใกล้กันแล้ว
เลี้ยงครอบครัวได้ สร้างชื่อเสียงให้ตัวเองได้ ถ้าเราตั้งใจจริง ๆ ที่ทำมัน
ตอนนี้นะครับเรียลลิสติของเราก็มีช่างนะครับพี่
ทุ่มเทเต็มที่ครับ
แต่สำหรับ
ช่างก็มาฟัง
หมวยนะคะหมวยมองว่าเป็นงานสักเป็นงานที่ยาก
นะครับ คณะกรรมการของเราอธิบายมานะครับผม
ถ้าอารมณ์ไม่เย็นจริงๆถ้าไม่มีคนไม่มีศิลปะจริงๆเนี่ยไม่มีทางค่ะไม่มีทางที่จะทำงานนี้ได้เลยนะคะ
ก็จะได้ความรู้กลับไปด้วยนะครับ
เพราะว่างานแต่ละชิ้นดูอย่างของอาจารย์นี่ใช้ความละเอียดมากเลยนะคะ
ครับ
นี่ดูอย่างของอาจารย์เนี่ยอันนี้ใครสักให้
โอเคครับผม
ก็เป็นพวก
ลงไปพัก
เพื่อนๆนะครับ
พวกเพื่อนๆหรือว่า
กินข้าวพักผ่อนตามอัธยาศัยได้เลยนะครับ
อ๋อ นี่นะคะสวยมากนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ มันไม่ได้สักง่ายๆนะคะท่านผู้ชม
มันอยู่ที่ความพยายาม
ครับ
มันไม่ได้สักง่ายๆแล้วคนที่เขาสักเนี่ย
ใช่
หลังจากจบนี้ครับเราจะพัก
ต้องมีตังค์ด้วยนะคะ
กินข้าวกันสักครู่นะครับผมเจอกันใหม่อีกรอบนึงนะ
หนึ่ง มีความอยากได้
อ่า
สองมีความอดทน
ใช
ใช่
่
สาม มีเงิน
ใช
แน่
่
ต้องมีตังค์
ใช่เพราะว่าจะได้รอยสักที่สวย
รอยสักบางอย่างบ่งบอกถึงคนมีตังค์นะคะจะบอกให้รู้นะคะใครที่ยังไม่ทราบนะคะว่ารอยสักบางอย่างเนี่ยบ่งบอกถึงคนไม่มีตังค์สักไม่ได้ด้วยนะคะ
ครับ มันเป็นศิลปะที่แปลกแยกออกมาอย่างเช่นนั้นผมเคยไปทำงานที่ยุโรปด้วยสวีเดนออสเตรเลียอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ทีอย่างเงี้ยวัยรุ่นเขาจะมาเจอที่เซ็นเตอร์พอยต์ เขาจะไม่โชว์ ทองโชว์เพชรกันนะ
ไม่
โทรศัพท์
โชว์รอยสักกัน
ก็ใช่ค่ะ
ว้าว
เพราะสักปุ๊บเนี่ยเฮ้ยสวย อย่าง
กี่หมื่นกี่หมื่น
ใช่แล้วทีนี้จะสักสวยได้เนี่ยต้องมีเงินด้วยแล้วต้องจองคิวเวลาครึ่งปีหนึ่ง
ใช่
ใช
ปีอย่างเงี้ยก่ว่าจะได้สักทีหนึ่ง
ใช่ ของอาจารย์ระดับหลายแสน
อันนี้เรื่องจริงนะคะท่านผู้ชมไม่ได้โม้นะคะถ้าคุณไม่ได้ศึกษาด้านคนสักเนี่ยคุณจะไม่รู้เลยว่ารอยสัก
ใช่ครับ
แพงนะคะท่านผู้ชมไม่ได้ถูกนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะบางคน เป็นบางคนนะคะแอนตี้คนสัก คุณรู้ไหมว่าเขาจ่ายตังค์แพงนะคะและคนสักบางคนเขาไม่ดื่มไม่กินเลยเขาสักเฉยๆแล้วก็ส่วนมากจะมีนิสัยที่สุขุมเยือกเย็นซะส่วนเยอะนะคะเท่าที่สัมผัสคนที่มีรอยสักไม่ได้ใจร้อนเหมือนที่ภาพพจน์ออกมานะคะบางคนเห็นรอยสักคุณไม่ได้ศึกษาเลย
ใช่ ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอาจารย์
มันเป็นแค่การพบปะครั้งแรกแล้วก็มองว่าเอ๊ะอาจจะเกเรหรือเปล่าอาจจะแบบว่า รุนแรงหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วถ้าเราสัมผัสแล้วเนี่ย จะรู้ว่า มันมีความอ่อนไหวและอ่อนหวาน
ใช
ผู้ชายมีรอยสักอบอุ่นแทบทุกคน
่ ว้าว
ดีใจดีใจ
ขอบคุณอาจารย์ยิ่งศักดิ์มาก
วันนี้หมวยต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์นะคะที่ให้สัมภาษณ์ทางช่องข่าวตำรวจนะคะแล้วก็ช่องเจ๊หมวยเบิกบานนะคะเราจะติดตามชีวิตอาจารย์
ขอบคุณมากครับ
ยิ่งยังเติร์ก
ชื่อเท่ อาจารย์พูดเองยิ่งเท่นะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะร้านอยู่ที่ไหนคะปกติร้านอยู่ที่ไหนคะอาจารย์
ผมร้านอยู่กรุงเทพครับซอยวิภาวดี16
ค่ะ ซอยวิภาวดี16นะคะท่านผู้ชมแต่
ครับ เปิดบ่ายโมงถึงเที่ยงคืน
ได้ยินข่าวว่าคิวอีก2 ปีถึงจะว่างนะคะท่านผู้ชม
อ๋อไม่ขนาดนั้นครับ
สามารถติดต่อได้ช่องทางไหนคะพี่ยิ่ง
ค่ะ
ก็ ในเพจนะครับยิ่งยังเติร์ก Tattoo Studio
ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยคะ
ภาษาไทยครับภาษาอังกฤษครับ
ค่ะ
ถ้าใน IG ก็ ยิ่งยังเซิร์ชภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ครับง่ายๆครับพิมพ์ไปเลยยิ่งยังเซิร์ชภาษาอังกฤษเจอ
ขึ้นแน่นอน
ขึ้น
เลยครับ
เข้าชมงานได้เลย
แน่นอน
ใน IG ในเพจใน
นะคะ
Facebook ส่วนตัวใน TikTok ในอะไรก็หมดเลยครับ
แล้วจะเจอหน้าอ่อนหวานอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม <laughs> ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
นะครับ